GooodMorning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ GooodMorning Build Energy ด้วยสาระ good good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare Good Compare สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผมวุฒิเพ้งเราเดินทางมาถึง EP ที่ 127 กับหนังสือที่ชื่อว่า The Whys of Life ชีวิตต้องสงสัย โดยคุณณัฐวุฒิ เผ่าทวี นักเศรษฐศาสตร์ Behavioral Science ผู้นำเสนอวิทยาศาสตร์ด้านอารมณ์และความสุข เล่มนี้พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Salmon คลายความคาใจในชีวิตผ่านคำถามชวนขบคิดและคำตอบที่เข้าใจมนุษย์ ผ่านคำถามทั้ง 19 ข้อที่เป็นคำถามคาใจและเป็นคำตอบสร้างสุข ผมเลือกมาเล่าใน Podcast ชุดนี้บางข้อเท่านั้น ถ้าเกิดใครสนใจรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ดี ไปหาซื้ออ่านได้เลยครับผม ไม่ว่าจะเว็บของ Naiin และก็ SE-ED Book ตามลิงก์ในโพสต์นี้ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้จะมากับคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนรวมทั้งผมด้วยได้โดนโน้มน้าวจิตใจด้วยเทคนิคนี้ กับคำถามที่ว่าอะไรคือวิธีโน้มน้าวจิตใจคนง่ายๆในแบบฉบับพฤติกรรมศาสตร์ Behavioral Science เทคนิคเหล่านี้นะครับ คุณณัฐวุฒิเนี่ยเอามาจากหนังสือ Influencer People ของคุณ Brian Herb เป็นหนังสือคนละเล่มกับหนังสือที่ชื่อว่า Influence ของคุณโรเบิร์ต คาลดินีที่เป็นหนังสือคลาสสิกที่เป็นหนังสือแนะนำของหลายๆคน ซึ่งตอนนี้ผมก็อ่านหนังสือของคุณโรเบิร์ต คาลดินีที่ชื่อว่า Persuasion ก่อนการโน้มน้าวจิตใจ ซึ่งเป็นเล่ม 2 ต่อจาก Influence ถ้ายังไงมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรากลับมาที่วิธีโน้มน้าวจิตใจจากหนังสือ Influence People ของคุณ Brian Herb กับเทคนิคที่ชื่อว่า Compare and Contrast กลยุทธ์การเปรียบเทียบ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่รวมถึงผมด้วยนะครับ ที่ใช้การเปรียบเทียบในการตัดสินใจ คุณณัฐวุฒิให้ตัวอย่างว่า ถ้าสมมติว่าเราเดินไปอีเกียและไปซื้อโซฟา ไปเจอว่าโซฟาตัวที่เราชอบมากเนี่ย วันนี้จากราคา 30,000 บาท ลดเหลือ 20,000 บาท ซึ่งเราก็จะรู้สึกว่า ราคาน่าสนใจเนอะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นอีกแบบหนึ่งที่ว่าติดป้ายอ่ะ 10,000 บาทเท่านั้น แต่พอตอนจะซื้อจะจ่ายตังค์เนี่ยพนักงานบอกว่าขออภัยครับติดราคาผิด ราคาจริงๆมันคือ 20,000 บาท 20,000 บาทเท่ากัน แต่ทำไมอันแรกเรารู้สึกว่ามันถูกจังเลย แต่พออันที่สองเนี่ยเฮ้ยราคาเดิมมัน 10,000 ทำไมแกขึ้นมาอีกตั้ง 10,000 โอ้โหมันแพงจังเลย ราคา 20,000 บาทเท่ากัน แต่แตกต่างกันที่ราคาเริ่มต้นไงครับ ทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้ถูกหรือแพงเพราะมันมีตัวเปรียบเทียบซึ่งกันและกัน หลายคนโดนโน้มน้าวจิตใจด้วยเทคนิค ตั้งราคามาเพื่อลดโดยเฉพาะเลยอะลดแบบว่าซื้อเมื่อไหร่ก็ลดราคานี้แหละ เราเห็นได้ง่ายๆจากทีวีช้อปปิ้งเนอะ ลดทุกวันลดทุกครั้งที่เขาให้ดูเลย โอ้โห ราคาเดิมเท่านี้ ราคาใหม่เท่านี้ มีแถมนู่นนี่นั่น โอ้โห ถูกสุดคุ้มเลยอะ จริงๆแล้วราคาที่เขาอยากขายอะก็คือราคาลดหรือเปล่า มีข้อหนึ่งกับร้านของอีเกียนะครับ ที่เขาใช้เทคนิคเขียนราคาอันใหญ่ๆเลยอะเด่นๆชัดๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนผมนะครับ รู้สึกว่ามันถูกอะราคาตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย ทำไมนะร้านอื่นเขาเขียนราคาตัวเล็กๆหลบๆ แต่พออีเกียเขียนราคาตัวใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเป็นราคาเท่ากันก็ได้นะด้านรู้สึกว่าราคาของอีเกียเนี่ยมันถูก อันเนี้ยผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ยังไม่มีทฤษฎีที่จะมารองรับ และการ Compare and Contrast เนี่ยเทคนิคนี้ทำให้ผมนึกย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนสมัยที่ผมยังเป็นเด็ก ตอนนั้นเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยไปเที่ยวกับอาที่ฮ่องกง แล้วก็ถ่ายรูปมา บอกว่าปูตัวใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่อะไรกันขนาดนั้น ซึ่งตอนเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าเป็นปูอลาสก้าที่ว่าตัวใหญ่ๆอะแต่ยุคนั้นเมื่อ 20-30 ปีก่อนเนี่ยปูอลาสก้ายังไม่เป็นที่รู้จักในเมืองไทย ถ้าถ่ายรูปเฉยๆ มันก็ไม่รู้สึกใช่ไหมครับว่ามันใหญ่ เขาจะทำอย่างไรให้รู้สึกว่าปูตัวเนี้ยมันใหญ่จริงใหญ่จังนะ แต่พอเอานาฬิกาไปวางข้างๆ เฮ้ย มันใหญ่มากเลยนะ เพราะเรารับรู้ว่านาฬิกาเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และเมื่อมาเทียบกับปู มันจะรู้สึกว่าปูตัวใหญ่มากเลย ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากให้คนรู้สึกว่าของถูกจงเอาราคาที่มันแพงกว่ามา compare ใครอยากให้รู้สึกว่ามันใหญ่ก็เอาของที่มันเล็กกว่าไป compare ใครอยากให้รู้สึกว่ามันเล็กมากก็เอาของใหญ่ไป compare ของที่คนมี perception รับรู้เรื่องของขนาดอยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างต่อไปจะเป็นการขอหนีเที่ยวแบบแฟนไม่โกรธอ่ะ ก่อนที่จะไปตัวอย่างนี้ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจากลิ้มกวงเม้งสามย่านครับ ลิ้มกวงเม้งสามย่าน สืบสานอาหารจีนโบราณกว่า 80 ปี หมูหันหนังกรอบระดับ top 5 ฮือแซ่ปลาดิบจีนแต้จิ๋ว ขาห่านอบสูตรโบราณ ออสูตรกระเพาะปลาน้ำแดง หัวปลาเผือกหม้อไฟ โอนี้แปะกล้วย พร้อมส่งตรงถึงบ้านท่านผ่าน LINE MAN Robinhood GrabFood มื้อครอบครัวจัดเลี้ยงโต๊ะจีน ติดต่อ Line @LKM1999 ลิ้มกวงเม้งสามย่าน กลับมาที่ตัวอย่างสุดท้ายในการขอหนีเที่ยวด้วยเทคนิค Compare and Contrast เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่คุณเฮิร์บผู้เขียนหนังสือ Influence People โดนกับตัวเต็มๆเลยครับ โดยช่วงนั้นคุณเฮิร์บเนี่ยยุ่งมาก โอ้โห busy สุดๆ ภรรยาเขาเดินมาถามว่าเนี่ยที่รัก เราจะไป holiday ที่อิตาลีกันไหม เพื่อเป็นการพักผ่อน คุณภรรยารู้อยู่แก่ใจว่าคุณเฮิร์บยุ่งมากขนาดนั้น ต้องตอบ no ชัวร์ แล้วคุณเฮิร์บก็ตอบ no อย่างที่คุณภรรยาคาดหวังไว้เลย หลังจากนั้นคุณภรรยาก็เดินเนินตามแผนต่อไปว่า เฮ้อเสียดายจัง ไม่ได้ไปอิตาลี โอ้ เราจะไปพักผ่อนกัน งั้น weekend นี้ฉันขอไปเที่ยวภูเขากับเพื่อนได้ไหม คุณเฮิร์บก็ตอบ yes ได้อย่างง่ายดาย กว่าคุณเฮิร์บจะรู้ตัวก็ตกกับดักของคุณภรรยาไปเรียบร้อยแล้ว ที่คุณภรรยาตั้งใจเอาอิตาลีมานำเสนอแบบว่าเฮ้ยแกไปไม่ได้ชัวร์ๆมันไกลอ่ะ แต่พอง่ายๆตรงเนี้ยแค่ weekend เช้าเย็นกลับตรงเนี้ยหรือแค่คืนเดียว ฉันไปคนเดียวก็ได้ ด้วยความตั้งใจของคุณภรรยาไม่อยากให้คุณเฮิร์บไป อยากไปเที่ยวกับพวกเพื่อนๆกันเองอะนะ ผมมีมุมมองเพิ่มเติมนะครับ ผมว่ามันต้องมี condition มี context บริบทรอบข้างด้วย เงื่อนไขที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ อย่าง option A จะต้อง say no ชัวร์ๆเราต้องแน่ใจเลยนะครับว่าเราเสนอ option A ไปเนี่ย คนที่ตอบรับต้องไม่เอาแน่ๆ แล้วเราค่อยเสนอ option B ต่อไป อันนี้โอกาสคว้าความสำเร็จมันก็สูงขึ้น ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วมาเล่าให้ฟังมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์หรือ inbox ส่วนตัวได้นะครับผม แล้วนี่ก็คือ GooodMorning ใน EP ที่ 127 กับหนังสือที่ชื่อว่า The Whys of Life ชีวิตต้องสงสัย โดยคุณณัฐวุฒิ เผ่าทวี ใน EP ต่อไปเราจะยังอยู่กับวิธีโน้มน้าวจิตใจคนง่ายๆ ในแบบฉบับพฤติกรรมศาสตร์ที่บอกว่าการตอบรับคำขอบคุณเวลาที่คนมาช่วย เชื่อไหมครับว่ามันทำร้ายจิตใจของคนขอร้องด้วย แต่คุณณัฐวุฒิจะนำเสนอวิธีที่จะทำให้คนขอร้องเนี่ยพูดคำว่าขอบคุณได้รับการตอบรับที่รู้สึกดีดีกลับไป แล้วเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ b l o g d i t และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage Goood Morning Podcast Good มี O 3 ตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน Goood Morning Podcast.